สวัสดีครับทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับสำหรับซีซั่นที่ 4 นะ ของซีรีส์เรื่อง Good Girls ก็เป็นการ recap สั้นๆนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในซีซั่น4 ก็ ถ้าเกิดคนดูคลิปนี้แสดงว่า ดูเรื่องนี้มาแล้วใช่ไหม <laughs> สามซีซั่นนะครับ แบบเผลอแป๊บเดียว มาซีซั่นที่ 4 แล้ว คือเหมือนกับแบบมาต่อเนื่องมากนะครับ มาแบบมาเรื่อยๆเลย นะครับ ก็ ไม่ได้มี ผมว่ามันไม่ได้มีอะไร แบบเปลี่ยนแปลงแบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตนะ ก็ตัวของ3เกลอนะครับ <laughs> 3 Good Girl เนี่ย ยังทำงานด้วยกันเหมือนเดิมนะสำหรับ พี่น้องนะครับเบธกับแอนนี่นะ แล้วก็ กับเพื่อนสนิทอีกคนนึงก็คือรูบี้นะครับ ก็ยัง ทำการฟอกเงินเหมือนเดิมนะครับทำการผลิต แบงค์ ให้กับมาเฟียใหญ่นะครับลีโอเหมือนเดิม แต่ประเด็นคือลีโอเนี่ย เขาพาเบธไปทำความรู้จักกับที่บ้านเขานะครับทำให้เขา ไปเจอกับ
Oh, no, that's too much. Thank you.
ทำให้ตัวเบธเนี่ยไปเจอกับพี่ชายนะครับ
Don't worry, she'll tell you about it.
ก็คือนิกนะครับ เป็นพี่ชายของลีโอนะ
Hiding from my uncle.
มันทั้งเรื่องมันน่ารำคาญมาก มันก็ไม่บอกว่าตกลงมันเป็นพี่น้องกันแท้ๆหรือมันเป็นแบบลูกพี่ลูกน้องกัน หรือว่ามันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแต่มันเรียกกันแบบพี่ชายน้องชายนะครับ ก็ มีความปวดหัวกันตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ลีโอพาไปรู้จักกับนิกนะครับ เอาง่ายๆ ทีนี้ตัวของ นิกเนี่ยเขาก็เป็นคนแนะนำครับ แนะนำว่าเหมือนตอนแรกยังไม่ได้มาถึง ตอนขั้นแนะนำนะ เหมือนเขาแค่แบบว่า มาช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับ ช่วยนู่นนิดนี่หน่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นว่าอ่ะโอเค แนะนำเบสว่าลองลงสมัครไหมลองลงสมัครเลือกตั้งไหมนะครับ จะได้ แบบมี power นะครับ เพราะว่า
Cousin.
นางก็คือเหมือนเบสอ่ะ ก็ไปโดน
Cousin.
คือโดนหลายเรื่องอ่ะ มันแบบถ้าจะสรุปตั้งแต่แรกก็คือว่า ตัวของ สามีของรูบี้เนี่ยตัวของสแตนอ่ะ
Heard a lot about you, Elizabeth.
ดันไปมีปัญหากับเจ้าของ strip club ใช่ไหม แล้วกลายเป็นว่าออกมาทำธุรกิจเองมาขายกระเป๋า เสร็จแล้วพอมาทำกระเป๋าปลอมเสร็จก็ทำด้วย trick ต่างๆ นานา นะครับ พยายามจะแบบไป มัดมือชกพวกผู้ชายนะครับ ให้แบบว่าเนี่ยให้มาซื้อกระเป๋า สุดท้ายก็มาโดนจับได้เป็นกระเป๋าปลอม นะครับ มีเรื่องราวใหญ่โตอีก นะครับ ก็ สามคนเนี่ยมันแบบมันหาเรื่องครับ อยู่ดีๆไม่ได้มันหาเรื่องนะครับ มันแบบว่า มันจริงๆมันไม่ใช่ Good Girls นะครับ มันคือ Good Girls Gone Bad นะ คือ 3 คนนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าจะสรุปข้ามไปเลยเนี่ยครับ แบบสรุปแบบเน้นๆเลยเนี่ยคือสรุป FBI ทำอะไรไม่ได้ครับตำรวจจับไม่ได้นะครับหาหลักฐาน การที่ไปฆ่าคนจากซีซั่นก่อนหน้าเนี่ย ที่ตัวของเบธไอ้เพื่อนร่วมงานของเบธเนี่ยที่ลีโอฆ่าไป ก็ฆ่าไม่ได้ครับมือปืนที่จ้างมาเพื่อจะไปฆ่าลีโอก็ฆ่าไม่สำเร็จครับ แล้วก็ ทั้ง3คนเนี่ย สุดท้ายก็ยัง ทำงานแบบผิดกฎหมายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตอนช่วงท้ายที่สุดมีหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะ สรุปคือเบธแอนนี่แล้วก็รูบี้เนี่ยเขาอยากจะ หนีนะครับเขาอยากจะแบบว่าไปเริ่มต้นใหม่นะครับที่เนวาดาเนี่ยสรุปไปได้ไหม
Disappeared a few weeks ago.
นะครับก็สรุปไปไม่ได้นะเขาจะไปที่ลาสเวกัสนะครับก็จริงๆเป็นแค่แบบ
Just found her body.
เป็นแค่ภาพในจินตนาการนะครับของเบธว่า คืออยากจะหนีไปให้พ้นจากที่นี่นะครับสุดท้ายก็ทำไม่ได้ครับแล้วก็
I was the last person she has seen, and I stole her bird.
จริงๆนางชนะการเลือก ตั้งด้วยนั่นแปล ว่า ถ้ามีซีซั่นต่อไปใช่ ไหม
Technically, I stole her bird.
เบธก็จะ เป็นแบบว่ามี power นะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายเบธบอกว่าตอนเนี้ย มันเปลี่ยนกันแล้วนะเพราะว่า กลายเป็นว่า
We have a new way to wash your money.
ลีโอทำงานให้ฉันแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะ ว่า
Hot tub.
ถ้าเป็นคนคุมโปรเจกต์ใหญ่เงี้ยก็จะสามารถฟอกเงินได้มากกว่าเดิมนะครับก็ ล่า recap ซีซั่น4ก็จะประมาณนี้นะ มี point อะไรที่น่า
We have been killing ourselves for you 7 days a week.
สนใจก็ ตัวของเบธเองครอบครัวของเบธใช่ไหมครับก็ ตัวดีเนี่ยสามีเขาเนี่ยก็จะไปเจอกับลัทธิ <laughs> ลัทธิกลุ่มขายตรงนะครับก็ กลุ่มขายตรงก็พยายามจะ ยังไงจะพยายามชักชวนให้แบบว่ามาขายตรงกับเราสิ นายเนี่ยเป็น
Launders her money
ผู้ชายที่
in her dryer.
ต้องเป็นผู้นำนะนายจะไปเชื่อฟังเมียไม่ได้นะครับไอตัวแวนส์ใช่ไหมไอตัวเขาชื่อแวนส์นะครับเขาไม่ใช่เด็กแวนนะคือไอแวนส์เนี่ยมันก็พยายามจะ ให้ตัวของดีเนี่ยมาเข้าลัทธินะครับสุดท้ายก็ ไอลัทธินี้มันก็จอมปลอมครับจริงๆมันเข้าหาเพื่อว่ามันแค่อยากจะขายของแค่นั้นเองไม่ได้อยากจะช่วยจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของดีนนะแล้วก็จริงๆก่อนหน้าที่มันจะไปเข้าลัทธิคือมันโดนจับด้วยใช่ไหมโดนตำรวจจับแทนเบธนะครับเพราะว่า คือเบธอะจะโดนข้อหาฟอกเงินแต่ไม่มีหลักฐานไง แล้วหลักฐานมันก็ชี้ไปที่ดีนนะครับดีนก็เลยโดนนะครับแล้วก็ตัวของรูบี้กันที่ผมเล่าไปนะว่าสแตนต้องออกจากงานแล้วก็มาขายกระเป๋าปลอมนะครับก็เรื่องประมาณนี้ ไอ้สแตนท้ายๆก็ไปร่วมกับดีนด้วยแล้วก็โดนหลอกเหมือนกันนะครับส่วนแอนนี่นี่ค่อนข้างจะอีลุงตุงนังเลยนะครับเพราะว่าตัวน้องสาวของเบนเนาะแอนนี่เนี่ย เขาก็สุดท้ายก็ไปไปมาๆก็ไป เป็นแฟนกับเควินเนาะแล้วก็ เควินก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับ ไม่เคยเจอตัวละครที่เป็น homeless <laughs> ในซีรีส์นะครับ แบบว่า fully homeless แบบ homeless แบบเต็มตัวขนาดนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจดี ผมว่าน่าจะประมาณนี้นะ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้ละนี่เป็นสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับ แต่ที่ผมจะมา บอกข่าวก็คือว่าหลังจากที่ผมหาข้อมูลมาสักพักหนึ่งนะครับ จะไม่มีซีซั่นที่ 5 นะครับ ตอนจบของซีซั่น4เนี่ย มันยังไม่ได้จบบริบูรณ์นะ ยังไม่ใช่แบบขึ้นมาว่า the end นะครับ เพราะว่าเรื่องราวคิดว่ายังจะมีต่อได้ นะ แต่ว่าเขาบอกว่า unfortunately นะครับ there won't be a fifth season of Good Girls ก็คือ จะไม่มีซีซั่นต่อไปแล้วครับอันนี้ผมหาข่าวยืนยันจากหลายที่นะ ที่เป็นแบบว่าพวกแบบสำนักข่าวแบบข่าวบันเทิงอะไรพวกนี้นะแมนเชสเตอร์ นะครับจนมันก็มา Manchester Evening News เนี่ย แล้วก็ผมดูอีกอันนึงเป็น tvline.com นะครับ พวกเนี้ยเขาก็บอกว่ามันไม่มีต่อนะ ใน IMDb เองก็บอกว่าไม่มีต่อนะครับ เพราะว่า ถูกการยกเลิกการ ผลิตนะครับ แต่ว่า ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง คือจริงๆ การเขาเรียกว่าไง เรตติ้งเนี่ย มันโอเคนะ ผมว่า คือจาก ช่วงซีซั่นแรกๆเนี่ยครับ ที่แบบว่าเรตติ้ง ก็เรื่อยๆนะ 60 80 60 80 หมายความว่า นักเรียน 60 คนดู 80 ใช่ไหม
Didn't she work with you? Who?
ครับ
That girl who disappeared a few weeks ago.
แล้วก็ ต่อมาก็เป็น
Wait.
190เนี่ยซีซั่น2เนี่ยแบบว่า
We just found her body.
คะแนนดีมากนะครับ พอซีซั่น3ก็เป็น 156 นะครับทำไมได้คะแนน 100ทำไมนักรีวิวชอบกันจังนะแต่คนดูไม่ค่อยชอบ
I was the last person she was seen with, and I stole her bird.
นะครับ แล้วก็ซีซั่น4 ก็เป็น
Technically, I stole her
83 66 นะครับ ถือว่า ไม่แย่นะ นักรีวิวชอบนะครับ แต่ว่าคนดูน่าจะแบบ ไม่มันไม่น่าจะทำเรื่องได้ยาวขนาดนี้นะครับ
We have to wash your money.
เพราะว่า ตัว ของแก่นสารในเรื่องอ่ะ
Any in
มันเหมือนไปต่อไม่ได้ละ จริงๆ มันจะ dark แบบ Breaking Bad ยังได้เลยนะ แบบว่ามันอารมณ์แบบพวก
Killing ourselves for you 7 days a week.
มาเฟียใช่ไหม มันแต่ว่า ผมว่าน่าจะเป็นที่ การดึงดูดของตัวละครแหละ ว่าสามสาวเนี่ยไม่ได้แบบดึงดูดทำให้แบบว่าเรตติ้งกระฉูดขนาดนั้นนะครับ ก็ถือเป็นข่าวร้ายนะสำหรับแฟนๆ Good Girls แต่ว่าผมคิดว่าดูจบ 4 ซีซั่นละ ผมก็โอเคนะซีซั่น4ผมไม่ค่อยตั้งใจดูเลย พยายามตั้งใจดูพยายามโฟกัสแล้ว แต่ว่า มันเหนื่อยๆอ่ะมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะครับ ก็ใครคิดเห็นยังไงลอง Comment กันเข้ามาได้ครับ ผมกะว่าคลิปนี้จะทำ5นาทีครับ พูดไปพูดมา 9 นาที <laughs> พูดไปพูดมามันยาวกว่าที่คิดนะครับ ก็ ใครดูคลิปของเราแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ กดไลค์กด Comment นะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถ Comment กันเข้ามาได้นะครับ ก่อนหน้านี้มีคน Comment ว่า บางคลิปเนี่ย เหมือน เสียงเพลงประกอบอะครับ มันดังเกินไปทำให้ไม่สามารถได้ยินเสียงพูดชัดเจนนะครับ ผมก็พยายามปรับหรี่เสียงให้มันลดลงนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องไมโครโฟนนี่แหละว่าไมโครโฟนมันแบบเสียงมันไม่แจ๋วไม่ใสนะครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไมโครโฟนมาใหม่แล้วคิดว่า เสียงน่าจะถูกใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ พยายามจะรีวิวแบบพูดให้มันฟังชัดขึ้นนะครับ บางทีแบบว่าผมอาจจะพูดแบบตะกุกตะกักเล็กน้อยหรือว่า คำพูดมันอาจจะแบบไม่ได้เรียบเรียงแบบสวยงามนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พยายามทำต่อไปนะครับ ก็เราเจอกันต่อไปในการรีวิวภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ